รู้หรือไม่ว่าทำไมต้องประกอบคอมกับ iHAVECPU แอดมินตอบไวพร้อมตอบทุกข้อสงสัยของคุณ มีผล test ให้ชมกันด้วยโดยพี่เปา iHAVECPU test เองกับมือ งานคุณภาพด้วยช่างประกอบมืออาชีพ เช็ค คิว ซี และจัดส่งด้วยขนส่ง ดี เอช แอล แถมลดไปอีก หนึ่งพัน บาท เมื่อรับคอมที่ร้านทั้ง ห้า สาขา ไม่ว่าจะเป็นนครนายก รามอินทราบางพลัด เดอะโฟร์ รังสิต
และสาขาล่าสุดบางแสนนั่นเอง และอีก สอง สาขาใหม่ส่งท้ายปี ติดตามกันได้เลยครับ รออะไรอยู่ล่ะฮะ มาช็อปกันได้เลยที่
iHAVECPU ครับ เครื่องนี้แสนสองแปดจาก iHAVE ครับดำสนิทฮะติดสายหน้าหรือเปล่า สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเปา iHAVECPU ครับสำหรับวันนี้ครับเราจะให้ดูเครื่องที่เรียกได้ว่าน่าสนใจและเป็นการผสมผสานกันอย่างลงตัว บางคนอาจจะไม่ต้องการ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ อะไรประมาณนี้ แต่ว่าโอเค แค่ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti เนี่ยมันก็เล่น โฟร์ เค ได้แล้ว มันมี frame gen มี ดี แอล เอส อะไรอย่างนี้นะครับ ดังนั้นเครื่องนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน ต้องแจ้งก่อนว่า iHAVECPU เนี่ยขายแยกทุกอย่างนะครับ นี่ผมบอกเลยราคาลงกันอันเนี้ยลูกค้าเนี่ยจัดสเปคในเว็บไซต์ iHAVECPU เองนะครับ เพราะว่าบางทีบางเซตเนี่ยไม่ได้ถูกใจเซตของเราทั้งหมด ถ้าสินค้าอะไรที่มันไม่มีเนี่ยหรือว่าอยากให้คำแนะนำเนี่ยก็สามารถที่จะสอบถามแอดมินได้เลยว่าเออโอเคคุณอยากได้การ์ดจอตัวนี้มีไหมอะไรอย่างเงี้ยหาได้แล้วก็เออพี่ผมมองว่าชุดน้ำตัวนี้กับ ซี พี ยู ตัวนี้ใช้ใช้ด้วยกันได้ไหมครับได้แอดมินครับ ซี พี ยู ตัวนี้กับเมนบอร์ดตัวนี้โอเคไหมครับแรมควรเป็นเท่าไหร่ครับอะไรเงี้ยผมใช้ทำงานเท่านี้เท่านี้ครับแรมเพิ่มไหมครับไฟ อาร์ จี บี เพิ่มไหมครับอะไรเงี้ยคือสามารถที่จะปรึกษาแอดมินแฟนเพจ iHAVECPU ได้ตามนี้เลยทักได้เลยตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ยแอดมินก็พยายามที่จะดูแลทุกคนเป็นอย่างดีแหละแอดมินเยอะสิบกว่าคนนะไม่ต้องห่วงครับทักไปเถอะไม่ต้องเขินนะครับเราเองไม่ได้มีความรู้หมดทุกคนนี่ใช่ป่ะเราเองก็แบบไม่จำเป็นต้องศึกษาด้วยถามคนรู้ถามแอดมินก็จบแล้วนั่นเองและอันนี้คือประกอบเป็นเครื่องก็คือลูกค้าจัดสเปคในเว็บไซต์ iHAVECPU และ iHAVECPU ประกอบให้ไม่ต้องห่วงนะครับซื้อไปเสียบจอปุ๊บเข้าหน้า Windows เข้า Microsoft Edge Login Facebook ได้เลย Login Netflix Login YouTube Login Gmail ได้เลยนะครับก็คือพร้อมใช้งานนะครับรวมถึงบริการหลังการขายก็คงไม่ต้องบอกกันเยอะเราเองก็อยู่มานานนะครับปีนี้ปีที่สิบปีหน้าปีที่สิบเอ็ดละกับ iHAVECPU เพราะว่าเจ็ดสาขาใช่ไหมพระรามสองกว่าคลิปนี้ออกไปพระรามสองก็เปิดเรียบร้อยแล้วตอนนั้นเครื่องนี้แสนสองแปดนะครับแสนสองแปดเอื้อมถึงง่ายไม่เท่าไหร่แสนกว่าบาทแต่ทุกอย่างค่อนข้างสุดธีมของมันเนี่ยจะเป็นแนวแบบดำแต่ดูไม่ได้ดูเลอะเทอะไฟ อาร์ จี บี ประทานโทษมีแค่หน้าเคสแล้วก็หน้าจอแล้วก็เมนบอร์ดคลิปนิดนึงคือไม่ได้เยอะจนเกินไปนะครับเจ้าของเครื่องคงชอบประมาณแนวๆนี้คือเรียบๆง่ายๆอย่างนี้เคสเป็นหน้าเป็นตานะครับเลือกตัวดีซะด้วย เอ็น เอ็กซ์ ที เอช เจ็ด Elite นะครับ เอช เจ็ด ปกติ เอช เจ็ด Pro ก็มี แต่ว่าอันนี้คือเอา เอช เจ็ด Elite เอช เจ็ด Elite ข้างหน้าจะถูกเปลี่ยนเป็น Temper Glass และพัดลมเนี่ยจะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ มม ที่เป็น อาร์ จี บี สีนวลนะคือเรารู้อยู่แล้วว่า อาร์ จี บี ใน เอ็น แซด เอ็กซ์ ที เนี่ยมันสวยงามขนาดไหนนั่นเอง มันสามารถปรับได้ผ่านโปรแกรม เอ็น แซด เอ็กซ์ ที Cam นะครับ นี่คือ เอช เจ็ด Elite งาน เอ็น แซด เราคงไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะเนาะคราวนี้ CPU ไอ เก้า สิบสาม เก้าร้อย เค เอฟ บางท่านบอกว่า เอ้ยทำไมไม่เอา K ล่ะ อันนี้แล้วแต่ลูกค้า เพราะลูกค้าเป็นคนจิ้มปุ๊บเข้าไปใช่ไหมบางคนก็อาจจะไม่ได้ใช้ on board หรือไม่ได้ใช้ iGPU หรือว่าเอ้ยไม่จำเป็นไม่ได้ใช้ก็save งบไปเอาไปเพิ่ม storage ได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะ หรือไปเพิ่ม power supply เพิ่มการ์ดจออะไรอย่างนี้ดีกว่า อันนี้แล้วแต่นะครับแต่ว่าคุณสมบัติโดยพื้นฐานของ ไอ เก้า ก็ยังอยู่ครบหมดก็คือ ยี่สิบสี่ core สามสิบสอง thread แล้วก็มันเป็น unlock overclock ได้เพราะมีรหัส K Turbo จะสูงกว่าชาวบ้านเขาก็คือ ห้าจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ Turbo แต่ไฮไลท์อยู่ที่เมนบอร์ด เมนบอร์ดจะเป็น ROG ที่ไม่ใช่ตัวตระกูล Strix อย่างที่เราเคยเห็นมา แต่ว่ามันขึ้นว่า Maximus Maximus เนี่ยมันเป็นตัวสูงสุดแล้ว ซึ่งมีอยู่ตั้งแต่สมัยแบบผมเล่นคอมอะดึกดำบรรพ์อะบอร์ดตัวนี้มันคือ ROG Maximus แซด เจ็ดเก้าศูนย์ ตัว Hero ชิปเซ็ต แซด เจ็ดเก้าศูนย์ เป็นชิปเซ็ตที่สูงที่สุดละในซ็อกเก็ตนี้ใช่ไหมครับ ก็คือจะมี แซด เจ็ดเก้าศูนย์ เอช เจ็ดเจ็ดศูนย์ ที่ไม่เคยเห็นนะ น่าจะมีแค่ เอช หกเจ็ดศูนย์ แล้วก็ บี เจ็ดหกศูนย์ แล้วก็ เอช หกหนึ่งศูนย์ ตามลำดับนะครับ ซึ่งสูงสุดของซีรีส์ ROG ตัวนี้จะเป็น Maximus แซด เจ็ดเก้าศูนย์ ตัว Hero ถ้าคุณจะเอา แซด เจ็ดเก้าศูนย์ นะ มันจะเป็นตัว Hero Extreme หาได้ไหม มันมีน้อยแล้วมันก็หายาก จะไป Apex ก็ของหมด เป็นสีเงินอีกอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยลูกค้าเลยเลือกเป็นตัว ROG Maximus แซด เจ็ดเก้าศูนย์ ตัว Hero แต่ไม่ต้องห่วงครับ แค่ตัว Hero ก็เพียงพอละภาคจ่ายไฟเนี่ยเรียงเป็นตับระบบ Polymo Riding ที่เป็น ROG อย่างนี้ สีที่แบบสวยสวยมากนะครับ นี่คือตรงเมนบอร์ด แล้วข้างในเนี่ยจะมี heat pipe ซ่อนอยู่ รองรับ พี ซี ไอ ห้าจุดศูนย์ อยู่แล้วนะครับ ROG Maximus แซด เจ็ดเก้าศูนย์ Hero แค่นี้ก็โหดแล้วฮะพอเชื่อมต่อด้านหลังนี่ครบหมดเลย Type C Super Speed ฮะนี่ Thunderbolt เนี่ยหนึ่ง สอง ช่องครับ Super Speed สิบ ครับ Flash BIOS ได้ สามจุดหนึ่ง ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง สองจุดห้า Gigabit LAN Wi-Fi หก อี ระบบเสียง Supreme เอฟ เอ็กซ์ ก็ครบทั้งหมด นี่คือเมนบอร์ดที่เป็น Maximus แซด เจ็ดเก้าศูนย์ ตัว Hero เอาไปเสียบอะไรก่อนครับ เจ ทู เอ็กซ์ ทู มี Thunderbolt มีครบหมดนะครับ RAM ลูกค้าแบบปกติครับ เน้นความจุ ไม่เน้นความสวยงามอะไร มันก็คือ Kingston Fury Beast ขนาดความจุ สามสิบสอง กิกที่บัส ห้าพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ เอาแค่นี้พอนะครับเขาเลือกเองก็จบนะครับเขาพอใจแบบนี้ก็ก็ตามแบบนี้ไม่ติดนะครับคุณจะเอา อาร์ จี บี ก็ได้ หรือว่าคุณจะเอา Dominator ก็ได้ไม่ติด หรือว่าคุณจะเอาแค่ Kingston Fury Beast ผมก็ขายนะครับ ผมไม่ได้ว่าเอ้ย ถ้าเอาแรมตัวนี้ผมไม่ขายไม่ใช่ไม่เกี่ยว ขายหมดนะครับ คราวนี้ตัวการ์ดจอจะเป็นตัวแปลก และเป็นตัวแรกที่ประกอบด้วย มันคือ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ทั่ว ๆ ไปมองผิวๆ แต่โทษทีตัวนี้เป็น GeForce rtx สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti จาก ASUS ที่มีนามว่า ProArt ProArt เป็นซีรีส์การ์ดจอตัวใหม่ ถ้าย้อนกลับไปผมเองนั้นได้มีโอกาสไปงาน Computex ที่ไต้หวันประมาณสัก สองสาม เดือนที่แล้ว ผมก็เห็นไม่มีตัวโชว์อยู่นะ ProArt และความสวยงามของมันนั้นมันสวยจริงนะมันเป็นโทนดำทองนะครับด้วยตัวการ์ดเนี่ยมันไม่ได้แบบฮารุฮารามันมันไม่มี อาร์ จี บี นะผมจะให้ก่อนไม่มี อาร์ จี บี แต่วัสดุอุปกรณ์นั้นค่อนข้างเกรดพรีเมียมเลยคือชนกับ ROG ได้คือผมมองว่ามันเท่ากับ ROG แต่มันคนละสายกัน ROG เป็นสายเล่นเกมอลังการงานสร้างแต่ ProArt เป็นแนวแบบเรียบง่ายแต่ว่าแฝงไปด้วยความแบบความดุดันอย่างเงี้ยก็คือเป็นดำทองเห็นไหมครับสังเกตดูการ์ดสวยมากนะครับตัวนี้เป็นวงกลมนะครับก็คือมีเป็นระบบ screen cooling แล้วข้างล่างเนี่ยจะเป็นสามพัดลมที่ไม่มี อาร์ จี บี ครับถ้าคุณใช้การ์ดจอ ROG ที่ค้ำการ์ดจอก็จะเป็นโลโก้ ROG ถ้าคุณใช้การ์ดจอ TUF ที่ค้ำการ์ดจอจะเป็นโลโก้ TUF อ่ะนี่คือ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ตัว ProArt ครับสวยงามอยู่แล้วคราวนี้พูดถึงชุดน้ำชุดน้ำราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับโหซื้อคอมได้ทั้งเครื่องเลยแต่ว่ามันเป็นชุดน้ำที่ดีที่สุดณเวลานี้ของยี่ห้อ ROG ผมผมไม่ได้พูดว่าดีที่สุดในโลกนะผมบอกว่าดีที่สุดในยี่ห้อ ROG หรือว่า Republic of Gamer นั่นเองซึ่งมันเป็นรุ่นที่ชื่อว่า ROG Ryujin สาม นะครับ Ryujin สาม สามหกศูนย์ นะครับคือทุกอย่างมาเต็มหมดเป็นชุดน้ำที่ประกอบไปด้วยสิ่งที่แบบสุดแล้วในเทคโนโลยีของ ROG ไม่ว่าจะเป็นปั๊มจาก S-Tech ไม่ว่าจะเป็นประกัน หก ปี ไม่ว่าจะเป็นตัวมีจอ สามจุดห้า นิ้วที่คมชัดเหลือเกิน แล้วก็มี Embedded Fan ก็คือมีพัดลมอยู่ข้างในนะครับ รวมถึงไฮไลท์ที่สำคัญก็คือตัวพัดลมตัวระบายความร้อนนั้นไม่มี อาร์ จี บี ทำไมถึงไม่มี อาร์ จี บี เพราะเขาใช้พัดลมจาก Noctua Noctua จะเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับคำว่า อาร์ จี บี ดังนั้นถ้าพูดว่า Noctua มันจะไม่มี อาร์ จี บี นะครับพัดลมเนี่ยจะเป็น Industrial Grade พี พี ซี คือเกรดเดียวกับในอุตสาหกรรม เขาใส่ใจละเอียดมากคือพัดลมเนี่ยด้วยความที่มันไม่มี อาร์ จี บี ใช่ไหมแต่ว่าเขาจะมียางขึ้นมาเห็นไหมครับเขาจะมียางของมันยางเนี่ยทำหน้าที่ดูดซับเสียงนะครับเพราะว่าเวลามันหมุนเนี่ยคุณอาจจะแบบไม่เห็นมันแกว่งแต่ที่จริงแล้วมันแกว่งดังนั้นแกว่งเนี่ยมันก็จะเกิดเสียงวิธีการที่ซับเสียงคืออะไรคุณก็ใส่ยางเข้าไปครับทำให้เสียงมันเงียบลงหรือเบาลงนั่นเองนะครับนี่คือพัดลมจาก Noctua Industrial พี พี ซี Grade ที่เป็นสามตัวไม่มี อาร์ จี บี ครับหม้อน้ำสามตอนระบายความร้อนปกติในส่วนของหน้าจอจะเป็นหน้าจอที่ชัดที่สุดจาก ASUS ตัว ROG นี่คือ แอล ซี ดี ครับขนาด สามจุดห้า นิ้วครับซึ่งจะบอกทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นตัวความร้อนหรือว่าอุณหภูมิของ CPU แล้วก็อุณหภูมิของของเหลวที่อยู่ในนั้นก็คือ Liquid Temperature คือมันจะใกล้เคียงกันและไฮไลท์ที่สุดคือมันมี embedded fan คือมันมีพัดลมอยู่ข้างในด้วยเราสามารถที่จะถอด cover มันออกได้ embedded fan เนี่ยข้อดีของมันเนี่ยหนึ่งคือเวลามันหมุนเนี่ยมันจะระบายความร้อนให้กับตัวปั๊มน้ำที่อยู่ข้างในนี้ด้วยเราลองแกะออกมาดูได้หนึ่ง สอง สามแกะแล้วนะชวบ เห็นไหม นี่คือพัดลมอีกตัวหนึ่งที่มันหมุนอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่เชื่อมข้อมูลแสดงผล โอ เอส ดี ออกมาให้ดูว่าอุณหภูมิอะไรมันเท่าไหร่รวมถึงโชว์ภาพอะไรด้วยอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าถอดออกมาปุ๊บเราจะไม่เห็นข้อมูลละ เห็นไหมข้อมูลมันจะหายไปเห็นไหมครับจะโชว์แค่โลโก้ ROG แต่อันนี้จะมีพัดลมอยู่อันนี้จะเป่าที่ปั๊มด้วยแล้วก็หลังจากที่ปะทะปั๊มเนี่ยมันก็จะชนกับภาคจ่ายไฟใช่ไหมรอบๆแล้วก็ปิดกลับเข้าไปปุ๊บเสียงเงียบทุกอย่างเหมือนเดิมปกตินี่คือ รุ่นเดียวที่ผมเคยเห็นนะครับที่มีพัดลมแอบอยู่ข้างใน นี่คือ ROG Ryujin สามสามหกศูนย์ Power Supply ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ Power Supply นั้นเขาเรียกว่าผลิตพอดีไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปคือขนาด แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Gold แต่ว่าได้ยี่ห้อดีจาก Corsair อาร์ เอ็ม อี Series แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Gold และมันรองรับ พี ซี ไอ ห้าจุดศูนย์ รองรับ เอ ที เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ ทำให้มันมีสายพุ่งออกมาเส้นหนึ่งปุ๊บ แล้วจ่ายไฟได้สูงสุด หกร้อย วัตต์ปุ๊บ ยิงเข้า สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti จบเลย สายไม่รกรุงรังอีกต่อไป ปุ๊บเข้ามาตรงนี้ โอเคไหมครับ นี่คือ power supply Storage แยกไป สอง ตัวครับ ก็คือมี สอง ตัวคอยประกบกันคือ Drive C กับ Drive D นั่นแหละ แต่ว่าทั้งคู่นั้นใช้ยี่ห้อเดียวกัน รุ่นเดียวกันเลย ความจุเดียวกันคือ SAMSUNG เก้าแปดศูนย์ Pro ความจุหนึ่งเท Read เจ็ดพัน เมก SAMSUNG เก้าแปดศูนย์ Pro ก็ไม่น่าเกลียด ประกัน ห้า ปี ความจุหนึ่งเทจำนวน สอง ตัวอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งตัวเมนบอร์ดก็ support อยู่แล้วใส่ได้ สี่ห้า ตัวนะดังนั้นเครื่องนี้ก็เป็นอีกเครื่องหนึ่งที่สมบูรณ์นะครับ ทุกอย่างนั้นสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดตามงบประมาณของลูกค้า แต่ว่าแค่ลูกค้าท่านนี้เลือกของที่มันโหดเท่านั้นเอง แต่ถามว่าเราจำเป็นที่ต้องเลือกแบบนี้ไหม คือสิ่งที่ผมจะเสนอให้ดูคือ เราแค่โชว์ให้ดูความสวยงาม แต่เราไม่ได้บังคับว่าทุกท่านต้องตัดแบบนี้อะไรอย่างนี้ เพราะ iHAVECPU นั้นรับลูกค้าทุกงบประมาณ เครื่องละหมื่นคุณก็คือลูกค้าผม เครื่องละแสนสองแสนคุณก็คือลูกค้าผม ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันผมมองว่าทุกคนนั้นมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงอุปกรณ์คอมได้เท่าเทียมกันถูกต้องไหมครับ ไม่ว่าไม่ติดหรอกว่าคุณจะต้องใช้ ไอ เก้า เท่านั้น ไอ เจ็ด เท่านั้น ไอ สาม มันไม่ใช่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  ใช้ให้มันถูกหลัก เพราะจุดประสงค์ของเราคือการใช้คอมพิวเตอร์ให้มีความสุข และตามความชอบ ตามงบประมาณ ตามจุดประสงค์ ตามความต้องการ ตามเงินในกระเป๋า เล่นแค่นี้เอาอะไรซื้อไปดู Netflix ดู YouTube ไม่จำเป็นต้องเอาสูง หรือว่าจะเอาสูงสูงไว้ไว้เฉยมือความภูมิใจ อันนี้สุดท้ายก็ต้องแล้วแต่ลูกค้าเป็นคนตัดสินใจนั่นเองนะครับ แต่ว่าเครื่องนี้แสนสองแปดจาก iHAVECPU แล้วลูกค้าจัดสเปคเองในเว็บไซต์เรียบร้อยครับเนาะสเปคผมก็บอกไปหมดแล้ว และเป็นอีกเครื่องหนึ่งที่สวยก็เลยเลือกเอามาให้รีวิวใหญ่ๆกัน นี่คือเครื่องจาก iHAVECPU นั่นเองครับ สงสัยตรงไหนข้อความได้เลยครับที่ Facebook Fanpage iHAVECPU และ iHAVECPU ทุกช่องทางนั่นเอง คุณอยากได้ผล test คุณดูใน YouTube คุณอยากได้ความรู้ คุณดูใน YouTube คุณอยากได้ตลกตลกคุณดูใน TikTok ถ้าคุณอยากได้ความเป็นสตรีมเมอร์คุณก็ดูใน Twitch ก็แค่นี้เองครับ เพราะที่นี่คือ iHAVECPU ครับ ลาไปก่อนเจอกันครั้งหน้า สวัสดีครับ
Dreams are all that I need. I finally see I can do so much better. Dreams about you and me, wearing hearts on our sleeves. I can do so much better. So, so, so much better. So, so, so much better. Dreams are all that I need.